สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาวันนี้ เราบอกรักตัวเองหรือยังคะ มีใครบอกรักตัวเองหรือยัง หรือว่าบอกรักคนในครอบครัวนะ ก็ ตอนนี้นะคะ ถ้าเจอใคร ให้บอก ให้ชมเขาค่ะ อ่า วันนี้ ดูดีจังเลย ใส่เสื้อ สวยจังเลย ไปทำอะไรมา ดูดีจังเลย ตัดผมใหม่เหรอ นี่คือ เอ่อ คำบวกนะคะ คำเชิงบวกที่ ชมคนอื่นเนี่ย การที่เราชมคนอื่นนะคะ การที่เราบอกรักคนอื่น เราก็จะได้ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงอ่ะ เราก็จะได้สะท้อนกลับมาให้เราด้วยเนาะ นี่ก็คือคำเชิงบวกนะคะ พอดีเมื่อวานนี้นะคะ ได้คุยกับ เอฟ ซี ค่ะ ก็คุณปูนะคะ ก็ได้ คือก็เลย สอบถามนะคะว่าเป็นยังไง ฟังคลิป เอาไปใช้ไหมคะอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้คุณปูก็บอกว่า ทุกอย่างที่ แอดพูดไปนะคะในช่องนุ้ยสามหกเก้าเนี่ย เขานำไปใช้นะคะได้ดีมากแล้วก็ได้ผลนะคะชีวิตมีความสุขชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากเลย เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตนะคะจักรวาลก็จะนำ สิ่งดีๆมาให้ส่งมาให้เราตลอดนะคะ แล้วเราก็เพิ่มไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราบอกรักคนในครอบครัวนะคะ อ่าแล้วก็เขียนบอกรักเขา ใครที่เรายังไม่ให้อภัยให้เขียนชื่อเขานะก็แล้วก็เขียนบอกว่าฉันส่งความรักไปให้ เขียนชื่อเขา อันนี้ก็คือสิ่งที่จะทำให้เรา หลุดออกจาก หลุดออกจากอดีตนะคะเพราะว่าอะไรที่อะไรที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย มันผ่านไปแล้วค่ะ มัน มันไม่มีเวลานะคะถ้าเกิดเราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรามีความสุขใช่ไหมคะเรา เราต้องเราต้องเอ่ออยู่ในความสุขเพราะว่า นี่คือเป็น กฎของจักรวาลเนาะก็คืออ่า คุณปูเนี่ยก็นำเอาหลักการนี้ไปใช้นะคะแล้วก็ หัวหน้างานก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีอคติกับเขา ถ้าเขาทำอะไรเราไปคิด เราบางทีเราก็คิดไปเองนะคะอย่างที่น้องที่ที่เรา แอนนุ้ยเคยอยู่กับน้องคนหนึ่งนะคะที่ทำงานด้วยกันเขาเขาคิดของเขาไปเองว่าคนนู้นบ้างไม่ชอบเขาคนนี้บ้างไม่ชอบเขาแต่จริงๆแล้ว เราเราเป็นผู้เราเป็นผู้สังเกตการอยู่ข้างๆเขาเนี่ย เอ่อไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่เป็นอย่างนั้นเลย อันนี้ก็คือบางทีเราก็คิดไปเองนะคะ เพราะว่าไอ้ความคิด เป็นคลื่นพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ พอดีเราไปจูนกับความคิดนั้นนะคะ พอดีเราไปจูนกับความคิดที่ ที่ทำให้พลังงานเราต่ำเนาะ ก็ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ขอบคุณ คุณปูนะคะ ที่ที่นำเอาไปใช้ค่ะ คือทุกคนที่นำเอาไปใช้ก็จะได้ได้ได้ ได้ชีวิตที่ใหม่นะคะ เปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนชีวิตใหม่เลย แล้วก็ บางทีเราก็ไม่รู้นะคะ เมื่อก่อนแอนไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ย ไม่รู้นะคะ ว่าตัวเองนี่ เอ่อเหมือนกับว่า เราไม่ได้สังเกตอะเราคิดลบตลอด เราคิด เปรียบเทียบคนอื่นตลอด เราคิด เหมือนกับว่าตัดสินคนอื่นอะไรเงี้ย เราเห็นคนนี้ เราเห็นคนนั้น เราคิดแหละ ตอนนี้ไม่คิดนะคะ ตอนนี้ไม่คิด เพราะว่า ถ้าถ้ามันไม่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ย ถ้ามันถ้ามันไม่เกี่ยวกับความสุขของเรา เรา เราจะแบบ จัดออกไปเลย อยู่อยู่ไปเลย อยู่ห่างๆ คือคลื่นเนี้ยไม่จูนนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ คุณปูแล้วก็ตอนนี้ หนุ่ยนะคะ แอดนุ้ยเนี่ย เห็นตัวเองมากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เรากำลังเปลี่ยนนะคะ เราต้องมองที่ตัวเองก่อน แล้วโลก รอบๆตัวเราถึงเปลี่ยนค่ะ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราจะเปลี่ยน เราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ คุณปูมีความสุข แอดก็มีความสุขนะคะ คนรอบๆตัวเราก็มีความสุขไปด้วย เพราะว่าเราเนี่ยมีความสุข เราไม่ได้เป็นคนโกรธง่ายนะ เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะ <laughs> ปีที่แล้วนี่เองเนาะ คุยกับสามีไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ เพราะว่า เอ่อเราคิดว่าเราตื่น เขา เราแล้วก็คิด เราคิดว่าเขายังไม่ตื่นนะคะ อืม แล้วเราไม่รู้กระบวนการเนาะ ถ้าเราตื่นจริงๆอ่ะ เราจะต้องให้โอกาสเขาค่ะ เราจะต้องให้โอกาสคนที่ยังไม่ตื่น เราจะต้องดูแลเหมือนเขาเป็นเด็กคนหนึ่ง ความคิดเหมือนเด็ก เราต้องเห็นอกเห็นใจเขาว่างั้นเถอะ ทีนี้พอแอดมารู้นะคะ เราก็มาตื่นรู้แบบจริงจัง เอ่อ เราก็มีความสุขมากขึ้น เราปฏิบัติกับเขายังไง แล้วทีนี้ พอเราปฏิบัติเขาแบบที่เรา เห็นอกเห็นใจนะคะ เราก็จะสบายใจขึ้น เอาไปเอามาตอนนี้สามีแอดก็ตื่น เท่าเทียมกับเราเลย คือถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติเขาปฏิบัติ กับเขาเหมือนปฏิบัติกับตัวเราเนี่ย เราก็จะดึงดูด เราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ เอ่อ เพราะว่า เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วคน คนยังไม่รู้นะ แล้วก็เขาก็ไม่สนใจ เรื่องแบบนี้ เพราะว่าเขายังมีความสุขอยู่นะคะ คนที่ยังมีความสุขระดับหนึ่งอยู่จะไม่ จะไม่ เอ่อ จะยังไม่มองหาหนทางออก เพราะว่าโลกเมทริกเนี่ยยัง ยัง เขายังอยู่สบายอยู่นะคะ แต่ สำหรับแอดนะคะ เพราะว่าประสบมาเยอะ แล้วทีนี้การที่ การที่เราประสบมาเยอะเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการ เป็นการ เอ่อ คือเราลด เราลงไปอยู่ต่ำสุดแล้วอะ เราต้องการที่จะออกละ เรา ไม่มีทางต่ำกว่านั้นอีกแล้วอะไรเงี้ยเนาะ อ่า ประสบการณ์เนาะ นี่แหละค่ะ ใครที่เอาไปใช้นะคะ แอดก็ดีใจด้วยนะคะ ลอง ลองเอา เอา ลองเอาไปใช้ดูนะคะ วันนี้บอกรักใครหรือยัง บอกรักตัวเองก่อนนะคะ เขียนข้างล่างนะคะ ฉันขอบคุณและซาบซึ้ง ที่ ที่มีอากาศหายใจที่ได้ตื่นมาวันนี้อะไรเงี้ยเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่แอดอยากจะ แนะนำก็คือ เราพูด หรือว่าเราจะเขียนในกระดาษก็ได้นะคะ ฉันขอบคุณและซาบซึ้ง ที่ฉันได้ตื่นมาวันนี้ เขียนลงไปข้างล่างคอมเมนต์นี้ข้างล่างคลิปนี้เลยก็ได้เนาะ อ่า ฉันขอบคุณและซาบซึ้งที่ฉันได้ตื่นมาวันนี้ อ่า เพราะว่าแอดอาจจะเคยพูดในคลิปใน ใน อี พี อื่นมาก่อนนะว่า อ่า น้องคนเนี้ยเขาก็บอก ทำไมถึงเขาถึงลำบากขนาดนี้ พ่อแม่เขาก็ดูแล บุญก็ไปทำที่วัด อันนี้นะคะ เพราะว่าไอ้ ไอ้นี่คือมันไม่เกี่ยวกัน ไม่ ไม่เกี่ยวกับกฎของจักรวาลนะคะ การที่เราดูแลพ่อแม่ก็เป็นความสุขของเราอย่างหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดเขายังคิดลบอยู่ เขายัง เอ่อ เอาความหลัง เก็บความหลังมาพูดอยู่ตลอดเวลานะคะ เก็บ เก็บอดีตมาพูดตลอดเวลา เกี่ยวกับ เอ่อ ชีวิตของเขาเบื้องหลังอะไรเงี้ย มันก็เลย เขาก็เลยยังวนอยู่ในความหลังนะคะ นี่แหละที่สิ่งที่เราจะต้องลืมความหลังแล้วก็ กฎของจักรวาลเนี่ย เขาบอกว่าให้ขอบคุณสิ่งที่ เล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่าไม่ คือเราได้มาจนกระทั่งเราเคยชินอย่างเงี้ย อย่างอากาศหายใจเนี่ย เราจะไม่ เราจะไม่รู้จนกระทั่งเราไม่มีอากาศหายใจเราถึงรู้จุดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ ขอบคุณและซาบซึ้งที่มีอากาศหายใจ ขอบคุณและซาบซึ้งที่ได้ตื่นมาวันนี้ นี่คือแล้วก็ขอบคุณอย่างอื่นเยอะแยะมากมายครับ ที่ที่เราไม่เคยคิดถึงก็คือแบบ ร่างกายเราแขนขาเรามือเราอะไรเงี้ยตาที่มองเห็นอะไรเงี้ยเนาะ ฝน ที่ตกลงมาเรามีน้ำดื่มอะไรเงี้ย อันนี้เนาะแล้วก็ แสงแดด นี่แหละค่ะ ก็ดีใจด้วยค่ะกับคุณปูนะคะ แล้วก็คนอื่นด้วยนะ ถ้าคนอื่นนำไปปฏิบัติแล้วช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะว่า ทำดูแล้วเปลี่ยนชีวิตจริงๆค่ะ นี่เขาก็บอกว่านะคะ we are perceivers perceiver นี่ก็คือ perceive perception บางทีมันภาษาไทยไม่ไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยมีนะคะ มันแปลว่าการสังเกตการนะคะ เราเนี่ย เราเป็นผู้สังเกตการเนาะ เราเป็นผู้รับรู้ค่ะ รับรู้ก็คือผู้สังเกตการนั่นแหละ เราก็คืออวิญญาณของเราเน่ะจิตของเราเนี่ยอยู่อยู่เป็นคลื่นเป็นเป็นคลื่นพลังงาน คลื่นพลังงานต้องมีความถี่ใช่ไหมคะแบบสั่นสะเทือนอะไรเงี้ยนี่ มันมัน vibrate มัน vibrate ตลอดเวลา แต่แบบเสียงเราไม่ได้ยิน เพราะมันมันมันน่าจะเร็วมากค่ะมันน่าจะเร็วมากเขา ถ้าถ้ามันเร็วเนี่ยแสดงว่ามันสูงอ่ะแสดงว่าเรามองไม่เห็นนะมันเร็วจนเรามองไม่เห็น คล้ายๆว่าตอนที่ถ้าสมมติว่า ถ้าคนเขาขับ รถแข่งอ่ะวุดเร็วอ่ะ เกือบมองไม่เห็นเลยอ่ะผ่านตาเราเร็วมากใช่ไหมคะอันนี้คือความเร็ว แบบมองไม่เห็นมันเร็วมาก คลื่นความถี่อยู่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ แล้วเขาอะสังเกตการการความประพฤติของเรานะคะ ความประพฤติของเราว่าเราคิดอะไรอะไรเงี้ยเนาะ นี่ก็คือการที่ว่าเราเราเป็นผู้สังเกตการค่ะ อ่าแล้วเราก็มีความตระหนักนะคะ ความตระหนักก็คือ awareness conscious conscious ถ้าเราตระหนัก แล้วเรารู้ว่าเราประพฤติ ตนเป็นยังไง นี่แสดงว่าเรามี จิตที่สูงขึ้นใช่ไหมคะ จิตที่สูงขึ้น แล้วเราก็เลยเขาถึงบอกว่าไอ้ collective consciousness conscious ก็คือ ตระหนัก จิตสำนึกค่ะสำนึกมาก สูงมากค่ะ เราก็เลย สูงจนแบบ คล้ายๆว่าติดต่อกับผู้รู้ ผู้รู้ก็คือตัวเราที่แท้จริงในในอีกมิติหนึ่งนั่นแหละ คือเราต้องสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าถ้าทุกคนทั่วโลกสูงขึ้นเนี่ย แสดงว่าคือหลุดพ้นจากความทุกข์ อันนี้ก็คือ นี่นี่คือจุดจุดเริ่มต้นของของการ ascension เนาะ แล้วก็ ascension เหมือนเหมือนกับว่าตรัสรู้ ถ้าเราทุกคนทั่วโลกตื่น แล้วก็ มามี high high ก็คือความสูงขึ้นเนี่ย high อ่า higher self ก็คือตัวที่สูงอยู่อีกมิติหนึ่งเราเราถึงจะพ้นพ้นจากความทุกข์นะคะ ซึ่ง คนก็หลับนะคะเพราะว่ามันมีอะไรที่เบี่ยงเบนความสนใจเยอะไง คนส่วนใหญ่ที่ดูช่องนี้นะคะ จะเป็น คนที่อายุมากแล้วอายุห้าสิบ ขึ้นไปเนาะอันนี้ก็คือ คนคนที่เขาอาจจะตื่นอีกแบบหนึ่งนะคะ คนตื่นอยู่ในระดับไม่เหมือนกันเนาะ ก็ นี่แหละค่ะ เราก็คือมีความตระหนักรู้นะคะ ถ้าเราคิดดีนะคะ ถ้าเราคิดดี ถ้าเรา คิดบวก แล้วไม่ย้อนไปถึงความหลังเนี่ย เราก็เราก็จะอยู่ในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีความสุขนะคะ ให้คิดถึงตอนที่ ถ้าสมมติว่าใครเคยมีความรักนะคะ ใครแต่งงานใหม่ๆอะไรเงี้ย มีความสุขมากนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมา ทำให้เขา วอกแวกเขาอยู่ในความสุขค่ะเขานี่คือแบบ เราต้องอยู่ในตรงจุดนั้นนะคะ เราไม่ใช่วัตถุค่ะ เราคือแสงนะคะ ว่างเปล่าประกอบด้วย particle particle เนี่ยมันประกอบด้วยอิเล็กตรอนนะคะ นิวตรอน หมุนอยู่ตลอดเวลามีอะตอมอะไรเงี้ย นี่มันเป็นเหมือนกับ วิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่า นี่คือควอนตัมนะคะ เราเนี่ยอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไร quantum field นะคะ ก็เป็นสนามควอนตัมก็คือแบบเล็กๆมากนะคะ field ก็คือสนามค่ะไอ ที่ที่ solar flash เนี่ย คือ ไฟฟ้า โลกเนี่ยมีมีคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ เราอยู่ในคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะ ตรงนี้แหละค่ะ เราก็เลยต้อง อยู่แบบ คล้ายๆว่ามัน มันพันพัวกันอ่ะ มันพันพัวพัวพันกันนะคะไอ้ ไอ้ สิ่งที่ particle เนี่ย particle มันเล็กๆนะคะ แล้วเรามารวมกัน มันเป็น เป็นคลื่น เราก็คือคลื่นนะคะ เพราะว่าตัวจริงๆของเราเนี่ยคือคลื่นเนาะ เราถึงมองไม่เห็นไง คืออนุภาคเล็กๆนะคะ ที่เล็กที่สุดเนี่ยเคลื่อนไหวด้วยความถี่สูงมาก ตากับสมองเราช้ามากจึงแบบมองไม่เห็นนะคะ เราเนี่ยไร้ขอบเขตนะ เราไร้ขอบเขตหรือว่าเราเนี่ยอยู่ในหลายมิติเนาะ โอเคค่ะ ก็มาดูนะคะว่าไอ้ บางทีเราก็ไม่รู้นะคะว่าไอ้ความรู้สึก แบบไหนที่มันเป็นเชิงลบมันเป็นเชิงบวกเนาะ ตรงนี้นะคะที่จะทำให้เราอยู่ในคลื่นที่สูงคลื่น คลื่นในสนามแม่เหล็กที่เราต้องเชื่อมให้สูงขึ้นนะคะ ถ้าเราต่ำเนี่ยเราก็จะไม่มีความสุข ถ้าเราสูงเนี่ยเรามีความสุขค่ะ อันนี้ก็คืออันนี้เชิงบวกนะ เดี๋ยวให้ดูเชิงบวกก่อนนะคะ การที่เราดีใจดีใจมีความสุข ได้ฟังเพลงเพราะๆก็มีความสุข ได้ของขวัญ อะไรใหม่ๆก็มีความสุขนะ คือนี่แหละเราถ้าเราไม่มีนะคะ ให้คิดว่าเรามีแล้วให้เราจินตนาการเอานะคะ คือการจินตนาการเหมือนว่าเราอยากไปเที่ยว แต่เรายังไม่ได้ไปใช่ไหม เราจินตนาการว่าเราไปเที่ยวแล้ว เมื่อก่อนนะเคย เพราะว่าโอเคตอนตอนนั้นยังเรียนอยู่นะคะ เรียนอยู่ วิทยาลัยนะ เมื่อก่อนเป็นวิทยาลัยนะไม่ใช่มหาวิทยาลัยนะเขาเปลี่ยนตอนหลังๆมา ทีนี้ ก็มีสะพี่สะใภ้นะคะ พี่สาวของเขาอีกทีหนึ่งคือป้านะคะ ก็มีแฟนฝรั่งแล้วก็อยาก เราเราก็อยากเฮ้ยเราอยากไปเที่ยว เราอยากไปเที่ยวเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือมีความฝันจินตนาการนะก็เอาไปจินตนาการนะคะ อันนี้ก็คือการจินตนาการนี่แหละ เราจินตนาการบ่อยๆนะ จินตนาการบ่อยๆเรามันก็เลยกลายเป็นความจริงค่ะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจินตนาการว่าเออตรงกันข้ามไง จนตรงกันข้ามว่าทำไมเราไม่ได้ไปเที่ยวเลยอะอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อยู่ในแบบอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แบบเดิมๆอะไรเงี้ยเนาะ อ่านี่แหละค่ะการที่ถ้าถ้าตาเราสมองเราเห็นแต่สิ่งเดิมๆเนี่ยเขาก็ เขาเขาก็จะ สิ่งแวดให้สิ่งแวดล้อมแบบนั้นกับเราเดิมๆนะคะ อันนี้มัน มันก็อธิบายยากนะคะ คืออความดีใจนะสิ่งอะไรที่ดีใจทำให้เราดีใจเราก็มีความสุขใช่ไหมคะ เนี่ยมีความสุข เชื่อถือได้ง่าย ประหลาดใจฟรี มันแปลเป็นภาษาไทยแล้วไม่ค่อยไอ้นั่นเลยเนาะ สนใจพอใจนะคะ มันไม่น่าจะใช่เกย์นะคะ อันนี้ยอดเยี่ยมความสุขนะคะ ปิติโชคดี โชคดีดีใจ ดีใจสุดๆอ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณและซาบซึ้ง นี่ก็คือจักรวาลชอบนะคะ ถ้าคุณขอบคุณ อะไรเล็กๆน้อยๆ ที่ที่เราได้มานะคะ ที่คนเวลาไปซื้อของก็ขอบคุณเขาที่เขาทำให้นะ เวลาไปซื้อของ หรือไม่ก็เวลาจ่ายบิล จ่ายให้เร็ว เหมือนกับว่าเออ acting ว่าเรามีเงินเยอะ นี่ก็คือจักรวาลนะ นี่คือเคล็ดลับเนาะ จักรวาลก็จะเอา ที่คนนี้ชอบจ่ายจ่ายบิลเร็ว เอาเอาไปให้เขาเพิ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ไอเวลาที่ตอนตอนเช้ามานะคะ ขอบคุณเขียนขอบคุณเงินที่ได้จ่ายค่าบิลนะคะเงินเนี่ยต้องหมุนเวียนนะคะ หมุนเวียน ต่อไปนี้ เราไม่ต้องเก็บ เราไม่ต้องตุนอาหาร เราไม่ต้อง อแบบ กลัวเงินจะหมด ไอ้ไอ้ความที่ว่ากลัวเงินจะหมดเนี่ยความความรู้สึกแบบนี้ค่ะที่ที่ฝ่ายมืดสอนเราเนี่ย เราทำโดยไม่รู้ตัว แต่จักรวาลมีเหลือเฟือค่ะไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหมด ต้องแบบ ปล่อยให้มันโฟลว์ต่อปล่อยให้มันลื่นไหลไปเนาะ นี่แหละค่ะไอ้ทุกทุกอย่าง แบบ ชีวิตที่มีอยู่ก็ต้องมี เล่นบ้างนะคะ มีความกล้าหาญ มีความกระฉับกระเฉง ปลดปล่อย คิด คิดทุกทุกอย่างในแง่ดีนะคะ คือถ้าเห็นสมมุติว่าเห็นข่าว อะไรมาเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูข่าวเนาะ เพราะว่าตอนนี้แอดไม่ดูข่าวนะคะ คนรวยสุดๆเขาไม่ดูข่าวนะคะ ข่าวนี้ไม่จำเป็น ข่าวนี้เนี่ยเอาไปให้คนทั่วไปเขาดูเพื่อล้างสมองแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ดูข่าวเราก็ไม่ตายใช่ไหมคะ คือแต่แต่รู้เปล่าข่าวเนี่ยจะล้างสมองให้เรา เอ่อโดยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ คนที่ล้างสมองที่ คือเราไม่รู้ตัวหรอก จะทำให้เราแบบเป็นคือบล็อก พลังงานบวกนะคะ ข่าวบล็อกโดยโดยอัตโนมัติที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อันนี้ก็คือมองโลกในแง่ดีอะทุกอย่างมันดี อย่างเมื่อวันก่อนที่ที่เล่าให้ฟังว่าเออสามีนะคะ สั่งหนังสือให้เราเนี่ยอยากได้ audio คือเอามาฟังเนาะ แต่สามีดันไปสั่ง คือให้อ่านในแอป เออ เราก็ ก็ไม่พอใจแต่ว่า โอเค มันถ้าจักรวาลให้มาแบบนี้เราก็ขอบคุณและซาบซึ้งค่ะ ขอบคุณและซาบซึ้งที่จักรวาลให้มาแบบนี้ แสดงว่ามันดีกว่าอันอันแบบ แบบที่เราต้องไปฟังเอาใช่ไหม คือทุกอย่างมันมันขึ้นอยู่กับ การที่เราจะ ตอบรับตอบสนอง ถ้าตอบสนองแบบดีๆเราก็ไม่มีอารมณ์ลบใช่ไหมคะ เราก็ไปแอดก็เข้านอนอย่างมีความสุข ก็ได้อ่านหนังสือ เราก็มีความสุขยิ่งขึ้นไปใหญ่เลยนะคะ อันนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับการที่เราตอบสนอง คือเราต้องระวังความคิดของเราใช่ไหมคะ ระวังอารมณ์ของเรา นี่อันนี้ตรงนี้นะแอดภูมิใจมากเลยนะคะ เห็นได้ชัดคือเราเราควบคุมอารมณ์เราได้ ไม่ใช่อ่าถ้าอย่างเป็นเมื่อก่อนโกรธข้ามคืน <laughs> อันนี้ไม่ไม่แนะนำค่ะ คือแนะนำแบบดีนะคะอ่าแบบเราสงบนะคะ ร่มเย็นเราได้ ได้มาอย่างง่ายดายไม่แน่ใจมันก็บางทีภาษาไทยก็แปลมาแล้วงงนะคะ สะดวกสบายพึงพอใจนะคะมีกำลังใจฉลาดน่าประหลาดใจ อืมอ่า ตรงนี้นะคะ ความรักเราบอก เราบอกรัก ทุกวันนะคะ คนที่เราอยู่ไกลๆ อยู่ไกลกันญาติพี่น้องไกลกัน เราไม่ต้องบอกห่วงใยไอ้นู่นอันนี้โศกเศร้าอะไรเงี้ยเนาะเราควรจะส่งความรักไปให้เขา นี่นี่คืออความที่เราทำผิดๆมานะคะ มันก็เลยถ้าส่งความโศกเศร้าไปให้เขา เขาได้ด้วยแล้วเราแถมได้ด้วย นี่ก็เลยเรามันคือไอ้ไอ้พลังงานแบบนี้มันจะไม่กลับมาทันทีนะคะ มันจะขับกลับมาอาจจะเป็นเดือนหน้ามันกลับมาหรืออีกสี่ห้าเดือนมันกลับมา เราไม่รู้หรอก อยู่ๆมันก็มาแบบนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ถ้าเราทำดีคิดดีนะคิดบวกตลอดเอ่อมันจะไม่มา มันจะไม่กลับมาทันที มันอาจจะเป็นปีหน้านะคะ ถ้ามันกลับมานะคะ มันจะมากลับมาสิบเท่านะคะ ความที่เราคิดดีเนี่ย เพราะฉะนั้นรอรับสิ่งที่ดีๆที่จะกลับมานะคะ ใครที่ทำตอนนี้ปีหน้านะคะ ปีหน้าหรือหกเดือนต่อไปเนี่ย มันจะมาแบบน้ำตกนะคะ คือสิ่งดีๆจะมาแบบน้ำตกนะคะ ชื่นชมค่ะ ชื่นชมคนอื่น เราไม่ได้ไปเอ่อเอ่อแบบว่าเปรียบเทียบเราหรืออิจฉาเขานะคะ หลงไหลนี่หมายถึงว่าเราหลงไหลในสิ่งที่เราทำนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเออหลงไหลรักหัวปักหัวปั๊มอะไรเงี้ยเนาะ ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ คือทำงานอะไรเราก็หลงไหลค่ะ คือแบบทำเต็มที่แบบทำแบบตลอดสม่ำเสมออะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อบอุ่นค่ะ สัมผัส โอเคเรามาดูมาดูลบนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนคนจะควบคุมลำบากนะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอารมณ์เชิงลบอะไรอย่างอย่าง บางทีเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้นะคะว่าการที่เราเปรียบเทียบ ตัวเรากับคนอื่นเนี่ยถ้าคนอื่นดีกว่านะก็ไปอิจฉาเขาอันนี้ก็คือแบบไม่ดีเนาะ <coughs> ดูถูกนะคะดูถูกคนก็ไม่ดี รังเกียจคน คือเราไม่ เราไม่ไปเหมือนกับเออถ้าฝรั่งไปเห็นคนตีไก่เนี่ยเรา เราก็จะไปเหมือนเหมือนประณามเขาแหละอันนั้นก็ไม่ดีนะถ้าคือแบบอย่างนั้นไม่ดี เราไม่ เราไม่เอ่อตัดสินเขาเพราะว่านั่นคือประประเพณีของคนไทยใช่ไหมคะถึงเวลาถ้าเขาเรียนรู้เองเขาก็จะเลิกทำเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าการที่เราเอ่อ มันเป็นภาษาไทยอะเนาะ ไม่ตัดสินค่ะแล้วก็ไม่กังวล อ่าไม่กังวลอ่ะกังวล <laughs> คือภาษาอังกฤษน่าจะคล้ายๆกันมีความหมายคล้ายกันก็เลยให้กังวลไปเลยโกรธนะคะโกรธนี่ก็เป็นอารมณ์เชิงลบมากเศร้านะคะหดหู่ หดหู่โกรธนี่นะคะ อ่าแอดก็เคยโกรธค่ะโกรธคน แบบ นานมากอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้พอมาเรียนรู้เรื่องนี้นะคะเขียนชื่อเขาแล้วค่ะแล้วก็ส่งความรักไปให้เขานะคะนั่งคือคล้ายๆว่า นั่งสมาธิสักหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยเนาะให้ใจสงบเสร็จแล้วก็ เขียนชื่อเขาเขียนชื่อใครทุกคน แล้วก็ ส่งความรักไปให้เขาอันนี้แบบ อันนี้ยกโทษให้แบบไม่มี ไม่มีอะไรเหลือเลยนี่ดีมากนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยยังคิดเลยค่ะว่าตรงนี้จะทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราให้อภัยเขาไม่ได้ตรงนี้นะคะให้อภัยได้อย่างดีเลย ลองไปทำดูนะคะหดหู่ค่ะ ความโศกเศร้าความทุกข์ทรมานนะคะ คือเราเราจะต้องฝึกไปทีละอย่างนะคะเราต้องฝึกไปทีละอย่าง ไอ้ความทุกข์ทรมานเนี่ย เราก็ต้องบอกรักตัวเองนะคะบอกรักตัวเองแล้วทุกข์ทรมานเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเนาะเราก็ ไม่ ไม่อ่ะ คือแบบว่าเออไม่รู้ใช่ไหมคะทีนี้เราบอกรักตัวเอง ตอนกลางคืนตอนเงียบๆเรานั่งสมาธิก่อนนอนเสร็จแล้วเราก็ถามนะคะผู้รู้ ว่าเออแล้วเป็นอันเนี้ยอันเนี้ยอธิบายไป ช่วย แนะนำให้ไปหาหมอหน่อยหรือว่าทำยังไงอะไรทำยังไงถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือนี่วิธีของแอดนะคะถ้าสมมติว่าแอดมี มีปัญหาอะไรเนี่ยคืออันนี้เขาคนที่เขาว่า รู้ เขาบอกมาแบบนั้นนะคะแล้วก็ คือคนที่ที่ติดตามกับผู้รู้ผู้รู้แล้วอะ จะต้องฝึกเขาบอกว่าให้ให้เราฝึกคุยกับตัวเองนะฝึกถามฝึกคุย ฝึกพูด กับตัวเอง ฝึกอยู่เงียบๆอยู่กับธรรมชาติเงียบๆอะไรเงี้ยนะคะ ความเหนื่อยนะคะเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเมื่อก่อนนี้แอดคิดว่าเออถ้าเราทำงานไม่เป็นไรหรอกเราอยู่ดึกอะไรเงี้ยเนาะเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เป็นภาระเหนื่อยเหนื่อยโอ้ระบายระมัดระวัง ลังเลนี่ก็เป็นพลังงานเชิงลบนะระวังเกินไปอะไรกลัวจะไปหมดอะไรเงี้ยนะ สงสัยน่ากลัวข่มขู่นะคะวิตก ก็เป็นพลังเป็นอารมณ์เชิงลบนะคะ ความไม่เป็นมิตรความการทำลายล้าง คือเรา เราแบบ ไม่จำเป็นต้องกลัวไปทั้งหมดนะคะไม่ต้องระวังเกินไปแบบ ตื่นเต้นตกใจอึดอัดรำคาญ คับข้องใจโกรธนะคะไม่พอใจอารมณ์เสีย ผิดหวังก็ ก็เป็นลมเชิงลบนะคะ คือแบบว่าบางทีถ้าถ้าสมมติว่าเราอยู่กับคนที่เรายังไม่จูนกันเนี่ยรำคาญใช่ไหมคะเราก็ต้องหาโอกาสออกอันนี้ไม่มีปัญหานะคะ โอเคค่ะก็ ถ้าใครที่ นำไปปฏิบัติแล้วได้ประโยชน์นะคะได้ได้เปลี่ยนชีวิตก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เพราะว่าแอดก็ดีใจด้วยค่ะเราจะได้เผยแพร่คนอื่นแล้วก็ เหมือนว่าว่าเป็น เป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะคะว่ามันมันมันมีประโยชน์จริงๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นนะคะได้ไปทำด้วยนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ